เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมธรรมทายาท 2 มหารัตนวิหารคต 11 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้มีพิธีเปิดโครงการอบรมพระพี่เลี้ยง ในโครงการอุปสมบทรุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์ อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์เปิดอบรมในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทแก่คณะพระพี่เลี้ยงธรรมทายาทโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ขอชื่นชมยินดีกับพระพี่เลี้ยงธรรมทายาททุกรูปที่มีความเสียสละ ขอให้ปลื้มปิติในการที่ได้มาเป็นพระพี่เลี้ยงที่จะนำกุลบุตรผู้มาบวชใหม่เข้ามาฝึกฝนอบรมตนเองในเส้นทางพระพุทธศาสนา ซึ่งการเป็นพระพี่เลี้ยงที่ดีที่ถูกต้องมีคุณภาพเป็นเนื้อนาบุญของโลกนั้น หน้าที่ของการเป็นพระพี่เลี้ยงต้องมีการฝึกฝนอบรมความรู้หลักที่ถูกต้องเพื่อจะได้เป็นไปตามและทิศทางเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งทุกรูปได้รับการอบรมจากพระอาจารย์ที่มีทั้งประสบการณ์ คุณวุฒิและเป็นทั้งกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่ทุกท่าน ดังนั้นขอให้ทุกรูปได้ตั้งใจและภูมิใจในการทำภารกิจหน้าที่ที่สำคัญในครั้งนี้ ซึ่งถึงแม้ทุกรูปจะได้ผ่านบทฝึกกันมาบ้างแล้ว แต่การอบรมครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อเป็นการตอกย้ำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและพระพุทธศาสนาด้วย
ในการอบรมรอบนี้นี่ พระพี่เลี้ยงตั้งใจกันมากแล้วก็ได้รับคัดเลือกเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น ในส่วนของ ทีมอบรมถือว่าพร้อมมาก ทั้งพระอาจารย์ทั้งพระพี่เลี้ยง ตั้งใจที่จะทำหน้าที่เป็น เรียกว่าฝ่ายที่จะประคับประคอง ธรรมทายาทที่มาถึงเนี่ยเพื่อจะยกจากอุบาสกผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้น ในส่วนของการเชิญชวนผู้เข้าอบรมตอนนี้เนี่ยยอดผู้เข้าอบรมเนี่ยถือว่า ยังไม่ถึงเป้า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมากันเท่าไหร่แต่พี่เลี้ยงเนี่ยพร้อมแล้ว โครงการนี้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าทีมชวนบวชพามาไม่ถึง วัดพระธรรมกายมาไม่ถึงไซต์อบรมแต่ถ้าหากว่ามาถึงไซต์อบรมแล้วเนี่ยอาตมามั่นใจว่าพระพี่เลี้ยง เอาอยู่พระพี่เลี้ยงคุณภาพแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ ฝากขุนพลพระผู้ปราบมาร ทหารหญิง ของหลวงปู่หลวงพ่อทุกท่านเนี่ย ทำหน้าที่ลงทุกพื้นที่ถึงตัวถึงใจถึงเป้า ชวนเชิญมาให้ถึง แล้วเราจะทำงานกันเป็นทีม เราจะต่ออายุพระพุทธศาสนา เราจะบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารของเราให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์
วันนี้ก็เป็นวันที่มีการเตรียมการอบรมพระพี่เลี้ยงโครงการบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์นะก็ทุกส่วนก็ตั้งใจที่เตรียมความพร้อมอย่างดี ก็ขอฝากพวกเราที่กำลังทำหน้าที่นะไปตามชายแมนผู้มีบุญบวชเนี่ยต้องบอกว่าเรามาเกิดในยุคนี้นะ คนมีบุญมาเกิดกับเราเยอะเลยนะแล้วการที่เราได้มีโอกาสไปตามผู้มีบุญเหล่านั้นเนี่ยซึ่งท่านเหล่านี้จะมีสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่นะเขาจะมีโอกาสกลับมาเติมเต็มผังชีวิตเป้าหมายชีวิตของเขานะแต่ทางหยาบๆเนี่ยเราต้องอาศัยกายหยาบของพวกเรานะไปเชื่อมไปประสานระหว่างไปทำหน้าที่เนี่ยหลักสำคัญคือใจต้องผ่องใสใจอยู่ในบุญนะแล้วก็อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปด้วยนะท่านก็จะให้เราเนี่ยไปพบไปเจอลูกหลานท่านผู้มีบุญที่จะกลับมาสู่เส้นทางการสร้างบารมีร่วมกัน ก็ขอให้พวกเราได้ภาคภูมิใจนะแล้วการที่เรานึกถึงบุญเนี่ย กายวาจาใจก็เชื่อมกับหลวงปู่นะ บุญก็จะเกิดขึ้นที่ตัวเรานะก็เป็นผังสำเร็จติดตัวไปนะเราได้มีสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์ได้สร้างมีนะตามติดเป็นนักสร้างมีแนวหน้าไปได้ทุกภพทุกชาติเลยนะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเลยนะมีจิตใจเบิกบานมีจิตใจผ่องใสนะแล้วก็อยู่ในบุญอยู่กับพระเดชคุณปู่นะแล้วก็ทำหน้าที่ชวนผู้มีบุญ ด้วยความปลื้มอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะแล้วก็ขอให้สามารถตามผู้มีบุญเนี่ยให้มาบวชได้ตามผังตามเป้าหมายได้อย่างเป็นอัศจรรย์เลย
เพราะตั้งแต่เจอภัยพิบัตินะโควิดนะเกิดขึ้น ก็ทำให้วัดต่างๆเนี่ยมีผู้มาบวชน้อยลง จากที่น้อยอยู่แล้วก็น้อยมากๆนะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย นะฉะนั้นเนี่ยถ้าพระน้อยนะครับ ก็นั่นหมายความว่าก็จะทำให้ นะการสั่งสมบุญแต่ละวัดก็น้อยนะครับ แล้วถ้าวัดไม่มีพระนั่นคือวัดร้างทันทีเลย ฉะนั้นการฟื้นฟูพุทธศาสนาการชวนบวชในครั้งนี้นะจึงไม่ใช่เรื่องของวัดพระธรรมกายอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการนะสืบอายุพุทธศาสนาด้วย แล้วพระที่บวชนี้พอท่านมีศรัทธาอบรมเสร็จ ท่านก็กลับไปท้องถิ่นของท่านนะถ้าท่านบวชอยู่ต่อนะไปจำพรรษา อนาคตเราก็จะได้รับกฐินนะทอดผ้าป่าได้ นะชาวพุทธของเราก็จะได้สั่งสมบุญต่อนะกลับสู่สวรรค์นะสู่สุคติกันนะให้สมกับการเกิดมาเป็นมนุษย์ ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะได้ชวนบวชนะงานนี้ไม่ใช่เป็นงานของเราหรืองานของใครนะครับ แต่เป็นงานของพระพุทธศาสนาทำที่ท่านได้ที่เรานะแล้วเราก็จะได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนาสั่งสมบุญไปทุกชาติทุกชาติ